Ecobrick คือขวดพลาสติกที่เอาขยะพลาสติกมาใส่ให้แน่นจนเต็มขวด และเอาไปทำกระถางต้นไม้ โต๊ะ เก้าอี้ เฟอร์นิเจอร์แบบประหยัด เป็นอีกหนึ่งวิธีลดขยะออกสู่สิ่งแวดล้อม และที่สำคัญไม่ว่าใครก็สามารถทำ Ecobrick ได้ เพียงแค่มีขวดพลาสติกขนาดใดก็ได้ ยกเว้นขวดอ่อนที่ปิดได้ นำขยะพลาสติกมาใส่ขวด แต่ต้องเลือกดีๆนะ ว่าเป็นขยะที่เราไม่สามารถ reduce ลดการใช้ reuse นำกลับมาใช้ใหม่ หรือ recycle ได้ ขวดพลาสติกพวกนี้ก็ recycle ได้ใช่ไหมครับ แต่ขอเก็บไว้ทำ Ecobrick สักขวด เพื่อฝึกนิสัยลดการสร้างขยะ อาจจะทำให้เราใส่ใจกับเรื่องขยะมากขึ้นได้นะครับ ลองดู วิธีทำก็ง่ายมาก แค่ยัดขยะพลาสติกเข้าไปในขวด ส่วนถุงขนมที่เลอะก็ทำความสะอาดก่อน แล้วใช้ไม้อัดขยะให้แน่นจนเต็มขวด ถ้าบีบขวดแล้วแน่น ไม่ยุบ ไม่บุบ แสดงว่า Ecobrick ของเราพร้อมใช้งานแล้วจ้า ง่ายสุดๆ ส่วนขยะย่อยสลายง่าย และขยะอันตราย เช่น พลาสติกที่ย่อยสลายได้ ผ้า กระดาษ เศษอาหาร ของมีคม ขยะอันตราย ห้ามใส่ใน Ecobrick เด็ดขาด
ในส่วนของ Ecobrick มันก็เป็นกระบวนการหนึ่งที่เราจะสามารถที่ใช้ในการสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยที่ว่าจะใช้วิธีนี้ในการกำจัดขยะด้วยขยะพลาสติก จะให้รู้สึกเหมือนกับว่าการสร้างความตระหนักกับสิ่งแวดล้อม เพราะว่าการกำจัดขยะพลาสติกเนี่ยมันจะกำจัดค่อนข้างยาก หลักการทั่วไปตอนนี้ก็คือว่าพยายามแยกขยะ ถ้าแยกขยะได้ดี วิธีการกำจัดขยะเราจะถูกลง จะเอาไปรีไซเคิลก็ได้ เอาไปเป็น reuse ก็คือขึ้นกับชนิดของมันก็ได้ มันมีหลายวิธีในการที่จะเลือกที่จะทำ Ecobricks มันเป็นหนึ่งในทางเลือกที่เราสามารถที่จะทำได้ ไม่ต้องกลัวว่าทำไมถึงไม่ต้องใช้อันนี้แล้วมาใช้วิธีนี้แทนนะครับ ขยะบ้านเรามีมหาศาล อันนี้เป็นกระบวนการหนึ่งที่คุณสามารถที่จะเอาไปใช้แทนกันได้ ทีนี้มองในแง่ของสิ่งแวดล้อมนอกเหนือจากนั้น สมมติถ้าเอาไปใช้ในการทำกำแพง หรือเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆ ถ้ามันเจอความร้อนนะครับยกตัวอย่างเช่นว่าถ้ามันไฟไหม้ อันนี้คือสิ่งที่จำเป็นที่ต้องระวัง เพราะว่าถ้าเกิดไฟไหม้เนื่องจากพลาสติกเนี่ยสามารถที่จะปล่อยก๊าซปล่อยอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดมลภาวะเป็นพิษขึ้นมา เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันก็จะมีข้อดีด้วย และในขณะเดียวกันทุกวัสดุก็จะมีข้อจำกัดของมันด้วย
Ecobrick ทุกขวดสามารถส่งไปได้ที่ Bamboo School จังหวัดกาญจนบุรี ตามที่อยู่นี้เลยครับ